สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกคือเก่าครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับพี่น้อง ช่วงนี้หามิ้มอีกแล้วครับผม เจอรังหนึ่งอยู่ในนี่ครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดอุปกรณ์กัน อุปกรณ์เฮากะมีธูปและกรรไกรตัดกิ่งครับผม ฮังบ่ใหญ่ปานใดครับฮังนี่ ใส่ธูปแค่สองดอกพอครับ จุดก่อนครับผม ติดบ่ ติดแล้วครับ ไป ลุยครับผม ลุย เข้าทางเหนือลม อ่อนพอดีครับผม โอ้ รังสวย รังสวยเลยครับ อ่ะ หล่นแค่นิดหน่อย บ่ต้องหล่นหลายครับ เบิ่งกันแบบเต็มๆ สวยครับผม สวยสวย หัวน้ำเต็ม โอ้ เดี๋ยวขอตัดก่อน ลำบากจักหน่อยผู้เดียวครับ โอ้ สวย แจ๋ว อ่ะ เบิ่งกันชัดๆครับ เอาง่ายๆครับผม เอามิม โอ้ ฮังอ่อนๆ ขอลังนะครับ ลังนี่ ขออนุญาตขอลังครับ หัวน้ำหวาน เบิ่งครับผม ขาสิบ่หลายแต่ว่า สวยครับ ถืกไม้น้อยหนึ่งครับนี่ แจ๋ว รวดเร็วทันใจครับ แป๊บเดียว คลิปนี้บ่ยาว ธูป2 ดอก ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเด้อครับผม ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับ ช่วงนี้หามิมก่อน ขออนุญาตเอาลังครับ ลังนี่ หัวน้ำสวย แจ๋ว โอ้ เกสรเต็มเลยครับ เกสรดอกไม้ ไป เดินย่างเบิ่งแถวนี้ ถ้าเจออีก ถ่ายอีก บ่เจอกะแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ